พระกษัตริย์จักรีวงศ์องค์ที่10ดุจน้ำทิพย์ฟ้าประทานผ่านสวรรค์ พระบารมีเป็นเอกอเนกอนันต์ จอมราชันทิบดีเป็นสีไทย ขอพระองค์ทรงเดชปกเกศราช ขอพระบาทเป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมน้ำใจ พระสกนิกรถวายชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าพลเรือโทสุรศักดิ์สิงห์ขรวัตร ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 1และข้าราชการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 1